สวัสดีค่ะ พบกับฝนเช่นเคยนะคะ สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ได้เวลายืดเส้นยืดสายออกกำลังกายกันแล้วนะคะ ก็ไม่ได้กะว่าจะลดน้ำหนักหรืออะไรนะคะ สวัสดีค่ะ คุณณรงค์ สวัสดีค่ะ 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 คุณเกษตรพอเพียง สวัสดีค่ะ คุณโทนี่ สวัสดีค่ะ คุณเกษตรพอเพียง ตำบลเทพารักษ์นะคะ สวัสดีค่ะ คุณคนจนผู้ยิ่งใหญ่นะคะ มาวิ่งค่ะ มาวิ่ง อ่า สวัสดีค่ะ พี่สิรินุช สวัสดีค่ะ คุณกิตธนานะคะ สวัสดีทุกคนเลย ออกกำลังกายค่ะ ออกกำลังกาย ก็ไม่ได้หวังว่าจะหุ่นเพียวหรือเฟิร์มยังไงนะคะ แต่ว่าอยากให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ ช่วงนี้อย่างที่บอกอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย เริ่มแรกจะต้องวอร์มร่างกายก่อนนะคะ ไม่ใช่หักโหมมาถึงวิ่งวิ่งวิ่งไม่ใช่นะคะ สวัสดีค่ะ ก็อยากเชิญชวนทุกคนออกกำลังกายนะคะ บางทีการยืนทำงานหรือว่าเดินทำงานมันไม่ใช่เป็นการออกกำลังกายนะคะ เออ แต่มันเป็นการที่ร่างกายสั่งให้ทำงานแบบซ้ำๆนะคะ การออกกำลังกายคือการยืดเส้นยืดสาย การเล่นเครื่องเล่นนะคะ สวัสดีค่ะคุณวิเชียร สวัสดีค่ะคุณร้านอิสฟอนนะคะ อ่า ก็จะวอร์มร่างกายก่อนนะคะ แล้วก็จะวิ่งหนึ่งรอบ แล้วก็เดินหนึ่งรอบนะคะ แต่จะไปเล่นเครื่องเล่นก่อนนะคะ เพื่อวอร์มร่างกายให้ร้อนก่อนนะคะ ก็เชิญชวนนะคะ สำหรับใครที่อยู่ละแวกนี้นะคะ มาวิ่งก็มาเจอฝนได้นะคะ มาเจอฝนได้เลยนะคะ ที่ สวนเบญจกิติข้างศูนย์ประชุมสิริกิติ์นะคะ เลยฝนก็จะเดินประมาณครึ่งสนาม แล้วก็จะไปเล่นเครื่องเล่นกัน ไปไปวอร์มร่างกายนะคะ นี่เลยเนี่ย ออฟฟิศฝนนะคะ ออฟฟิศฝนตึกสีฟ้าๆนะคะ นี่ อันนี้เป้าหมายเลยค่ะ น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย นี่เลย ยังไม่วิ่งนะคะ เดินก่อนนะคะ เดินแล้วก็เดี๋ยวไปเล่นเครื่องเล่น แล้วก็วิ่งให้เหงื่อออกนะคะ รู้สึกตัวเบาสบายค่ะ รู้สึกตัวเบาสบายนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันนะคะ บ๊ายบาย